สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามข่าวสารจากภาครัฐกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมนำข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมาฝากนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ตอนนี้ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ เพราะว่าทางกรมบัญชีกลางได้มีการเพิ่มช่องทางในการกำหนดรหัสบัตร ATM หรือรหัสพินหกหลักใหม่นะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับ เราไม่ทิ้งกันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีลุ้นรับเงินนะครับ กรมบัญชีกลางได้ประสานธนาคารกรุงไทยเพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM หรือรหัสพินหกหลักใหม่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัส โดยสามารถไปกำหนดรหัสใหม่ได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งซึ่งในการนี้นะครับ นางสาววิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกของกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากนะครับจำรหัส ATM ของตนเองไม่ได้ทำให้ไม่สามารถที่จะไปถอนเงินสดที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้ กรมบัญชีกลางจึงมอบให้ทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะครับดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัสบัตร ATM ใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัส สามารถที่จะไปดำเนินการถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส ATM หรือรหัสพินหกหลักของตนเองไม่ได้ สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านข้างของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จำรหัสตัวเองไม่ได้แล้วอยากจะไปกดเงินสดนะครับ ที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือในการดำรงชีพเนี่ยนะครับ ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยท่านสามารถไปที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยได้ทุกแห่งนะครับ ที่ด้านข้างของตู้จะมีการแจ้งรายละเอียดไว้นะครับ ก็ไปลองไปลองเช็คดูนะครับ แล้วก็ไปลองตั้งรหัส ATM ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตัวเองใหม่นะครับ เราจะได้จำได้นะแล้วก็ในการนี้นะครับโฆษกของกรมบัญชีกลางยังได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าในกรณีที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล หรือรูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ นะครับ ใน สาม กรณีดังกล่าวนี้จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้นะครับ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยเพื่อเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงไปนะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเรา เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็ไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ทั้งนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ Call Center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หรือที่ Call Center ของธนาคารกรุงไทย ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะครับ เลขหนึ่ง เจ็ดตัวนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ Call Center ของกรมบัญชีกลางนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการอ่ะนี่ก็เป็นข่าวสารจากกรมบัญชีกลางที่ได้ออกมาล่าสุดนะครับ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่า กลุ่ม ที่ตกหล่นจากมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ ทางกระทรวงการคลังและก็ทางรัฐบาลเนี่ยจะได้มีมาตรการเยียวยาเพิ่มเติมในส่วนของกลุ่มที่ตกหล่น ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็มีกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยคือถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับจำนวนประมาณ สิบ กว่าล้านคนนะครับ แล้วก็มีจำนวนอยู่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านคนที่ตกหล่นนะครับ ในกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดว่าจะต้องเพิ่มเติมเท่าไหร่อย่างไรนั้นเดี๋ยวต้องรอทางกระทรวงการคลังนะครับ ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของคลิปนี้ก็ เป็นในเรื่องของการกำหนดรหัสบัตร ATM ใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เตรียมตัวนะครับ ลองไปเช็คดูได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารจาก Anews Time นะครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กันออกไป กดไลค์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวในครั้งต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time สวัสดีครับ